สุดแล้ว คุณสามารถมาอยู่กับผมได้
In the long run.
ในระยะยาว
I know you don't enjoy exercising, but in the long run you'll be in very good shape.
ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบออกกำลังกาย แต่ในระยะยาวคุณจะมีรูปร่างที่ดีขึ้น
To be up to date.
รู้ข่าวสารทันเหตุการณ์
C N N always has the most up-to-date news on T V.
ซี เอ็น เอ็น เสนอข่าวทันเหตุการณ์ทางโทรทัศน์เสมอ
To keep an eye on.
เฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
You have to keep an eye on your dog, because he always likes to run away.
คุณต้องเฝ้าดูสุนัขของคุณอย่างใกล้ชิด เพราะมันชอบหนีไปเสมอๆ
Part four.
To keep my fingers crossed.
หวังว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้น
Tomorrow is the big competition.
พรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่
I'll keep my fingers crossed for you.
ผมหวังให้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ
To keep under control.
จัดการได้อย่างเรียบร้อย
It's very difficult to keep thirty young children under control in the classroom all day.
มันยากที่จะจัดการกับเด็กเล็กๆ สามสิบ คนในห้องเรียนได้อย่างเรียบร้อยตลอดทั้งวัน
To keep your nose clean.
ไม่หาเรื่องใส่ตัว
If you don't keep your nose clean this time, you'll be in big trouble.
ถ้าคุณไม่หยุดหาเรื่องใส่ตัวครั้งนี้ คุณจะลำบากแน่ๆ
To keep you posted.
คอยส่งข่าวให้ทราบข้อมูลใหม่ๆ
I'll keep you posted if anything changes in our plans.
ผมจะส่งข่าวให้ทราบถ้าแผนการของเรามีการเปลี่ยนแปลง
To keep your mouth shut.
อยู่เงียบๆอย่าบอกใคร หรือปิดปากเงียบ
Keep your mouth shut about tomorrow's surprise party for Andy. I don't want him to know about it.
ช่วยปิดปากเงียบเกี่ยวกับงานปาร์ตี้ของแอนดี้พรุ่งนี้นะ ผมไม่อยากให้เขารู้ก่อน
To let bygones be bygones.
ลืมเรื่องร้ายๆในอดีตไปเสีย หรือตรงกับสำนวนที่ว่าให้มันแล้วแล้วไป
Brian, I'm so sorry about what I said.
ไบรอัน ฉันขอโทษในสิ่งที่ฉันพูดไปนะ
That's okay. Let bygones be bygones.
ไม่เป็นไร ลืมมันเสียเถอะ
To let someone off the hook.
ให้อภัย
I'm going to let you off the hook this time, but don't ever do that again.
ฉันจะให้อภัยคุณคราวนี้ แต่อย่าทำอย่างนั้นอีกก็แล้วกัน
To live beyond one's means.
ใช้จ่ายเกินตัว
Tony never has enough money because he always lives beyond his means.
โทนี่ไม่เคยมีเงินเหลือ เพราะเขาใช้จ่ายเกินตัวเสมอ
To make yourself at home.
ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
If you arrive at my house before I do, just make yourself at home.
ถ้าเธอไปถึงบ้านของฉันก่อน ก็ทำตัวตามสบายนะ
To meet someone halfway.
ประนีประนอมกัน หรือพบกันครึ่งทาง
Since we both disagree, do you think maybe we could